การย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐานหมายถึงการเคลื่อนย้ายทางพื้นที่ หรือการย้ายเชิงภูมิศาสตร์ สำหรับการย้ายถิ่นฐานนั้นเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสถานที่อยู่ เราเรียกหน่วยการปกครองที่ผู้ย้ายถิ่นจากมาว่าถิ่นฐานเดิมและสถานที่ที่ผู้ย้ายไปอยู่ใหม่ว่าถิ่นฐานปลายทาง ปัจจัยที่มีผลต่อการย้ายถิ่นฐาน 1. ปัจจัยที่เป็นแรงผลักดัน 2. ปัจจัยที่เป็นแรงดึง ปัจจัยใหญ่ๆ ที่เป็นไปได้ทั้งผลักดันและดึงดูด 1. ประชากร 2. เศรษฐกิจ 3. ประเพณีวัฒนธรรม สังคม และความปลอดภัยเมืองสาธารณูปโภค 4. การคมนาคมและการสื่อสารสิ่งแวดล้อม 5. อื่นๆ ปัจจัยที่มีส่วนผลักดันให้เกิดการย้ายถิ่นออกสำหรับประเทศไทย 1. ปัจจัยทางเศรษฐกิจ 2. ความกดดันจากการเพิ่มพลเมือง 3. ภาวะดินฟ้าอากาศและการขาดแคลนน้ำ 4. ที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ 5. ขนาดที่ถือครองเล็กลง 6. การสงวนป่าไม้ 7. ความบกพร่องของการตลาด 8. ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมในท้องถิ่นชนบท 9. การคมนาคมไม่ดี 10. ภัยจากโจร ปัจจัยที่มีส่วนดึงดูดให้เกิดการย้ายถิ่นเข้าสำหรับประเทศไทย 1. การได้รับคำชวนจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง 2. ค่าจ้างมีอัตราสูง 3. ต้องเปลี่ยนแปลงอาชีพ มีนายหน้าหางานให้ทำ ให้ความช่วยเหลือทางการเงินและอำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆ 4. ความต้องการเครื่องอุปโภคที่ดีในชุมชนของตน 5. ความอยากรู้อยากเห็นความเป็นอยู่ในเมืองหลวง ประเภทการย้ายถิ่น 1. การย้ายถิ่นเข้า คือการย้ายถิ่นที่หนึ่งสู่ที่หนึ่ง ซึ่งมีทั้งการย้ายถิ่นเข้าอย่างชั่วคราวและถาวร 2. การย้ายถิ่นออก การย้ายถิ่นออกที่ตนเองอาศัยอยู่ไปยังที่อื่น ซึ่งตนต้องการจะตั้งถิ่นฐานอยู่ มีทั้งการย้ายถิ่นออกอย่างถาวรและชั่วคราว